ผมไม่เข้าใจเหรอจะเปิดเดิน169 170ทำไมก็ไม่รู้ รถซ้ำซ้อนมันได้171ไปแล้ว ได้37ไปแล้ว
วันนี้วันจันทร์นะครับแต่ว่า22ใช้หัวรถจักรทำขบวนมานะครับ แต่ว่ามาแค่5คันนะครับวันนี้ไม่มีตู้ฟินแลนด์นะครับ ก็เข้าจอดในรางที่2นะครับ อีกสักครู่ ก็จะรอหลีกให้กับ ขบวน31นะครับ วันนี้ขบวน262ใช้อัลสตอม4137นะครับ ก็ล่าช้าอยู่ประมาณ20กว่านาทีนะครับ ส่วนด่วนพิเศษทักษิณารัถ31นี่ก็เป็นกรุงเทพชุมทางหาดใหญ่นะครับ วันนี้ใช้ฮิตาชิ4513นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอห่วงทางสะดวกสักครู่นะครับ อ้าวแล้วจะส่งยังไงครับเนี่ย <laughs> เรียบร้อยนะครับเดินทางต่อนะครับ คันแรกนี่ รู้สึกเหมือนจะเป็น พวกนักปั่นนะครับจักรยานนะครับ เห็นมี เขาเรียกอะไรครับเหมือนมี กระป๋องที่ว่าไว้ทำบุญนะครับ <laughs> เจอพวกนะครับโบกมือให้นะครับ ก็เดี๋ยวมุ่งหน้าไปจอด ราชบุรีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับจากลากันไปก่อนครับในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ